การบริหารส่วนตำบลท่าค้อ ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลท่าค้อ รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลท่าค้อ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลท่าค้อและสมาชิก องค์การบริหารส่วนตำบลท่าค้อ พนักงานส่วนตำบล ท่าค้อและเจ้าหน้าที่ องค์การบริหารส่วนตำบลท่าค้อและประชาชนทั่วไปและก็ผู้เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ ดิฉันมีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน MOI Waste Bank Week มหาดไทยปักธงประกาศความสำเร็จ 1 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 1 ธนาคารขยะในวันนี้จากคำกล่าวรายงานของท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลท่าค้อทำให้ได้ทราบถึงวัตถุประสงค์ของการ จัดกิจกรรมในครั้งนี้ถือเป็นโอกาสอันดีที่ทำให้เกิดความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐ ภาคีเครือข่ายชุมชนในการดำเนินงานด้าน การคัดแยกขยะ เกิดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ การคัดแยกขยะมูลฝอย ในครัวเรือนและชุมชนที่ได้ อย่างถูกต้องวิธี มีการจัดการขยะมูลฝอยและ สร้างจิตสำนึกที่ ดีในการดูแลและรักษาสิ่งแวดล้อมและอื่นๆที่เป็นประโยชน์ต่อชาวตำบลท่าค้อไปสู่การปฏิบัติ ให้ประสบความสำเร็จเป็นรูป ธรรมต่อไป บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดงาน MOI Waste Bank Week มหาดไทยปักธงประกาศความสำเร็จ 1 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 1 ธนาคารขยะและขออวยพรให้การจัดงานในครั้งนี้บรรลุวัตถุประสงค์ ล่วงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ และขออำนวยอวยชัยให้พรทุกท่าน ท่านใดมีกำลังกาย กำลังใจ และกำลังสติปัญญาในการประกอบกิจการต่างๆ ให้ประสบผลสำเร็จ มีประโยชน์ต่อชาวตำบลท่าค้อต่อไป ขอบคุณค่ะ